กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในช่องของ แมงเข้าปาก <laughs> ในช่องของ Jungle Studio นะครับ วันนี้นะครับเรามา หาปลาตอนกลางคืนนะครับ เราจะมาพักนะครับ หนึ่งคืนเนาะ นี่ครับน้ำครับ
ครับผม สวัสดีครับผมต้นหนวดครับผม
อย่า เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะครับ การส่องปลาของเราก็จะเอาไฟฉายนี้นะครับลงไปในน้ำนะครับ มันจะเห็นแสงอย่างนี้นะครับ จะเห็นตัวปลานะครับ
นั่นแหละนั่นแหละ ส่องให้หนึ่ง
แล้วเรามีแหมาด้วยนะครับ คืออะไรนะเขาเรียกอะไรวะ
อืม
<laughs> สวยนะครับ ได้ไหม
ติดไม่ติดครับผมติดไม่ติดครับ ติดไม่ติดครับติดไม่ติดติดครับผม
โอ้ติดครับตัวหนึ่งครับ ตัวไม่รู้นะครับเมื่อกี้เห็นตัวหนึ่งครับ ลูกอู้มีตังนู่นมีตังปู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 ติดตัวครับ โอเคนะครับ ได้อยู่นะครับ สองตัว
โอ้ฝ่ามือฝ่ามือ
นี่นะครับ ปลาอะไรไม่รู้นะครับ เอาตก
แม่นเสีย
ได้นะครับโอ้ยสองตัวสามตัวครับ
ตัวใหญ่นะครับผม
ตัวใหญ่ครับ พอได้ครับตัวนี้ นี่ครับ ตอนกลางคืนไม่ค่อยเห็นนะครับมัน แสงไฟมันไม่ค่อยมีนะครับ เก็บใส่ถุงนะครับ ได้สามตัวครับ ไปเลี้ยงนี่ หม้อขนาดนี้ สวยครับ ติดหิน เฮ้ยได้ครับ ปลาอะไรไม่รู้นะครับ ลายๆครับ
ใครรู้ก็ช่วยบอกชื่อทีนะครับปลาอะไรไม่รู้ครับ
<laughs> เหมือนเสือนะครับลายอันนี้ครับ
บ้านผมเขาเรียกปลาอะไรนะครับ บ้านผมเขาเรียกปลาเห็ดครับ
บ้านผมเขาเรียกว่าปลาเหกกันนะครับ <laughs>
<laughs>
นี่
รอบนี้เราน่าจะ แห้วเหมือนเดิมนะครับ <laughs> แล้วนะครับ
<laughs>
ลูกหินมันเยอะครับ โอ้ไม่แห้วครับ
อุ้ยตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ นี่ เขาเรียกปลาอะไรนะปลาพวง ปลาพวงทอง
นี่นะครับ
นี่ครับ เฮ้ยยุงเยอะอย่างว่าแมง ได้ไหมได้ไหม ได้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 นี่นี่
ว่า เราน่าจะไม่แห้วครับรอบนี้ครับ โอ้โหลูกหินครับติดลูกหินครับโอ้โห
ได้ครับจะไปครับ น่าจะได้อยู่นะครับเมื่อกี้เห็นตัวนะครับ
โอ้
เฮ้ยตก
ไปครับผมตัวนึงครับ น่าจะหลุดไปหมดแล้วครับ โอ้นี่หนึ่งตัวครับผม
โอ้แมงเหี้ยอะไรวะ
นี่ครับติดอย่างสวยครับ
นี่ครับ นี่
โอ้
สองตัวครับ
ตัวใหญ่ไหมครับโอ้ใหญ่อยู่ครับ โอ้หายไปไหนครับ
ไปครับ หนีไม่รอดครับ
โอ้นั่นนี่ครับนั่นนี่ครับ
นี่ครับ
นี่ครับโอ้โหหลายตัวแล้วครับผม โอ้หลุดครับ
นี่อุ้ยหลุดตัวนึงครับ ไหนครับ นี่ ตัวหนึ่ง นี่ครับ ส่วนมากนี่จะเป็นปลาแบบนี้นะครับ เยอะมากครับปลาแบบนี้นี่
หลายตัวแล้วครับ
สวย
โอ้โห เยอะครับผม โอ้ถูกนะครับ
นี่นะครับโอ้ยตัวใหญ่นะครับเหมือนจะตัวใหญ่ครับเอา หลุดเหรอ
ไม่หลุดครับ
โอ้ยตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ 2-3 ตัวครับเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้นี่นะครับโอ้
เฮ้ย เฮ้ยเจอพันต้นกูไปเป็นไง นี่ เลย ปลาอะไรเนี่ย ตัวปลากักเลย นี่
ดูครับ
พวงไม่เห็นไอ้พวงนะครับ
สายโลผมเอามาแล้ว
พันต้นบอกว่าไซโลนี่ก็มีนะ
โอ้ มันหวานยากนะครับตรงนี้ครับ
มีไม้นะครับเดี๋ยวติดไม้ พันต้นเอาแล้วไม่สนใจแล้ว นี่ยังไงก็ได้นะครับ อย่างเซียนครับโอ้ย
โอ้ วิ่งข้างบนนะครับ ไม่เข้าข้างในนะครับ
วิ่งอยู่ข้างบนแต่จะตอดนะครับ
แต่ผมว่าผมน่าจะได้อยู่นะครับ ถ้าผมไม่แห้วนะครับ
นี่ตัวเล็ก
ปล่อยครับผม
ปล่อย
นี่เอาไปไหนแล้วครับตกนะฮะน่าจะตกแล้วนะครับ ไม้นะผมไม่ชอบติดนะครับผม
เมื่อกี้ข้างล่างนี่ แมงเยอะมากแล้วขึ้นมาข้างบนนี่ไม่ค่อยมีนะครับ
เอาไปเลย
โอ้เนี่ยออกมาในตัวไง
โอ้โห เรามาทานได้นะครับผม เราก็อยากให้มันกระโดดเล่นก่อนนะครับ โอ้โหกระโดดออกไปนู่นนะครับ
โอ้ย โดดออกไปตัวนึงครับ
ต่อหน้าต่อตาครับผม ผมว่านี่เราน่าจะ กินแห้วแล้วนะครับ เพราะมันออกไปแล้วนะครับ
เห็นมันใหญ่นี่ไปเป่า
ใช่ครับผม
เท่านี้แล้วเนาะ ประมาณนี้แหละ นี่ครับปลาที่อะไรไม่รู้
นี่ครับปลาก้างครับครับผมนี่ครับ
นี่ครับปลาก้างครับเจอตัวแล้วครับ
เราจะเอาลูกหินตีหัวนะครับ
จับไปครับ
โอ้ไม่ถูกครับผม
ไม่โดนครับไปนู่นแล้วครับ
เราเอาตัวนี้แทนนะครับ
นี่ครับ ปลาที่อะไรไม่รู้
เอาครับถูกไหมครับเรียบร้อยครับผม
เฮ้ยเรียบร้อยครับนี่ครับเฮ้ยอย่างเซียนครับ ยังไงก็ได้หมดนะครับ <laughs> ช่วงนี้เป็นหวัดนะครับ
โอ้โหครับวิ่งอยู่นอก
กินลำไย กินลำไยจนติดเป็นหวัดมีครับ
โอ้หลุดครับผม
ไปแล้วมั้ง ไม่หลุดนะครับ
ยายกินยางยายครับผม
ไอ้กินลำไยน้ำไยใหญ่ย่อย <laughs> สองตัวครับ
โอ้มินิครับปล่อยครับ
มินิแล้วก็ปล่อย ไปจัดประหลัดบอก
ส่งไปได้เลยวะ เอ๊ะ
ได้ครับปรับพวง ทอง อีกตัว
แนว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  เมาคีล่าสัตว์
เมาคีล่าสัตว์นะครับ
แนวแนวแนว
เป็นเพลงลูกเสือนะครับนี่ครับตัวนี้ครับ
ว้ายหลุดครับผมตัวใหญ่ครับ
โอ้ย เอ้ย เร็วครับเร็ว
เนี่ยได้ขึ้นมาคือแล้วนะครับ
สวยครับ เดี๋ยวมันจะหลุดนะครับ หลุดไปตัวนึงเหรอ
ไม่หลุดครับ
<laughs> เสียงเหมือนกระเทยมากเลยนะครับ <laughs> ผ่านต้นร้องเหมาคีล่าสัตว์ กำลังฮิตนะครับช่วงนี้นะครับเหมาคีล่าสัตว์
โอ้โห นี่ชิบหาย โอ้ติดไม่ถึงครับโอ้โหได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
ได้ครับ
ถ้าไม่หลุดนะครับ
ได้ครับ นี่ ตัวนึงเหรอ ไป
มาปั๊มมาเต้น
ไอ้อย่างเซียน
เอาให้ไหลโก้
ไอ้ตัวนั้น
เนี่ยฮะเนี่ยของนี่ฮะ
เยอะอยู่ครับ
น้ำนิ่ง
น้ำนิ่งไหนลึกนึกถึงคนเจ้า
แจวมาแจวจำจริง
ปลาเสือปลาเสือใช่ไหม เขาเรียกปลาอะไร ผมจะเรียกปลาเสือนะครับ ลายมันเหมือนเสือ หลังจากที่เราทอดแหมาสักพักนะครับนี่ครับ มาดูผลงานของเรานะครับ
นี่นะครับผม
นี่ครับ ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ ประมาณโลกว่าๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยว เราก็จะพอแค่นี้แล้วนะครับ ไปทำกับข้าวไหม
ไปครับผม
เดี๋ยวเราก็ไปทำกับข้าวกันนะครับ เนี่ยเอาขี้ กลัวมือออกขี้นี่ เดี๋ยวเราไปดูตอนทำกับข้าวกันนะครับ ไป วับ แชวบ ตอนนี้ แล้วก็ได้มาถึงกระท่อมนะครับ ก็มีคุณลุงเขาอยู่นะครับ มาทำกับข้าวนะครับนี่ครับ เสียต้นครับดูครับรอยสักครับ โคตรสุดยอดครับ <laughs> ก่อไฟนะครับ
ปลอดภัยอันปลอดภัย
เท่เท่เท่
นี่คุณรู้
กำลังก่อไฟนะครับ เมื่อกี้เดินขึ้นมานี่เหนื่อยไหม
โคตรแน่ครับ ดอยนี่สุดยอดดอยอะไรครับ
โคตรสุด
ยังหมดมาก่อน
ใส่น้ำมันครับ
อยากต้องกินปลานี่อย่างเดียวนะครับ
ว่ามึงโปรโมทให้เขา
เขาไม่ได้จ้างนะครับ
เครื่องปรุงครับ
โปรโมทเองครับ
ตามมา <laughs> ตามมาแล้วนะครับเครื่องปรุงแล้วตามมาจากที่บ้านนะครับ หม้อนะครับ ปลานะครับ โคตรเยอะครับ ใส่พริกนะครับ ตอนนี้ก็เวลา ตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งกว่าตีหนึ่งครึ่งแล้วนะครับ หิวข้าวครับ พริกนะครับ เครื่อง ใส่ปลาลงไปนะครับ
ของพ่อ
เลย
พ่อน่ะ
พอแล้วมั้ง โอเค มันจะไม่ได้เข้าหรอกมึงกลนั่นนะมึงคน
ไปเข้าปั่นเครื่องเขากันนะครับพี่แหละ มันคือสุดเด็ด โอ้สับปะรดมา มันคง
ใกล้สุกแล้วครับ ต้องใส่น้ำไหม
ไม่ใช่
ไม่ใส่น้ำนะ
ไม่กุ้งเลยครับผม
ดูกุ้งครับ
ใส่เอ็มอ่ะ ไม่ใช่นะ
แล้วแต่
ชุกอุปกรรม
อีกแป๊บนึงก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนที่เสร็จแล้วก็มากินกันเลยนะครับ นี่ก็กินข้าวนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ใครแชร์ก็อย่าลืมกดติดตาม <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับ ลาแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย